ก็ดีใจที่ได้มาร่วมเปิดซูเปอร์เซฟนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ขายดีๆ แล้วก็ขยายสาขาไปหลายๆสาขาด้วยค่ะ ตัวเมย์เองก็เป็นคนชอบช้อปปิ้งของในซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะมาช้อปปิ้งด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่พี่เมย์แบบอาทิตย์ละแบบช็อปนานขนาดไหนครับอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณอาทิตย์ละครั้งอะค่ะ
ส่วนใหญ่จะช็อปอะไรครับแบบว่าพวกผักสวนครัวหรือว่าของกับข้าวทำกินอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราชอบเล่นเกม แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบ ต้องดูฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เลย
เชียร์เชียร์บอลไปด้วยแล้วก็มี
เชียร์บอลไปด้วย ก็ยังไงฝากเชียร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ AFF Suzuki Cup นะคะ ก็แข่งไป2นัดก็ชนะได้6แต้มแล้วนะคะ ค่ะก็
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังอยู่ฟิลิปปินส์อยู่ค่ะ เดี๋ยวแข่งอีกวันเสาร์ค่ะ
กำลังใจดีเลยใช่ไหมคะพี่เจ
ก็ดีใจที่ทุกคนหันมาเชียร์บอลนะคะ ตัวเองก็ต้องเชียร์ด้วยค่ะ
เหมือนพี่เมย์เป็นแบบแรงจูงใจให้หลายคนแบบว่าไปเชียร์ฟุตบอลแล้วก็หันมาสนใจฟุตบอลไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือเราชอบดูบอลอยู่แล้ว แล้วพอเรามาเป็นแบบมีแฟนเป็นนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยู่ในทีมชาติไทยด้วย ฉะนั้นมันก็ ประเทศเราอะเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีส่วนทำให้คนหันมาดูบอลเยอะขึ้น ก็ดีใจค่ะ ก็ยินดี
เหมือนเราเป็นขวัญใจของสนามฟุตบอลไปแล้วเวลาแบบว่าจะไปเชียร์อย่างเงี้ยคนก็จะแบบขอถ่ายรูปตลอดอะไรอย่างงี้
ก็มีค่ะ ก็ดีใจวันไหนที่เราแบบแฟนเราเล่นดีๆ แล้วเราเดินออกมาจากสนามฟุตบอลแล้วมีคนมาชมมันก็มีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เชียร์คนอื่นด้วยค่ะ เชียร์ทั้งทีมเลยไม่ได้เชียร์แค่แฟน
มีโอกาสจะไปดูขอบสนามอีก
ไปนะ ถ้าอันไหนที่เราว่าง วันไหนที่เราว่างแล้วเราดูแลตารางได้ แล้วไปแล้วมันไม่ได้ไปรบกวนแล้วไม่ลำบากก็ไปค่ะ
แล้วต่างประเทศอย่างเงี้ยครับต้องเคลียร์คิวอะไรอย่างงี้ก่อนไหมครับ
ต่างประเทศ ต้องเคลียร์ค่ะ ต้องเคลียร์ ตอนนี้ยังไม่มี plan ต่างประเทศเลย แต่ดูก่อน ถ้าเกิดว่ารอบท้ายๆ ถ้าเกิดมีประเทศใกล้ๆ แล้วดูว่าเพื่อนว่าง ไม่ลำบาก ไม่รบกวนใครก็อาจจะไปค่ะ
คือต้องไปเป็น tag team ใช่ไหมครับเพื่อจะได้กำลังใจดี
คือเมย์มีแก๊งดูบอลของเมย์อยู่อะค่ะ
อ๋อ
ไปคนเดียวมันก็ไม่สนุก ต้องไปทั้งฝูงเพื่อนเลยอะค่ะ
ติดต่อกับพี่เจบ้างไหมครับ
ก็คุยกันเกือบทุกวันนะ ส่วนใหญ่ก็คุยไลน์กัน แล้วก็FaceTime กันบ้างค่ะ
มีให้กำลังใจอะไรกันบ้างไหมครับ
ช่วงนี้
ให้ตลอดค่ะ
เขาซ้อมหนักไหมครับเขาแบบมีเจ็บขาอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อมหนัก เมื่อวานเหมือนโดนเจาะยาง แล้วก็เจ็บ ตอนนี้เจ็บอยู่ ไม่สบายด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีอ้อนเราไหมคะ
โอ้ยเขาขี้อ้อนค่ะ เขาก็อ้อนแม่เขา อ้อนเรา อ้อนทุกคนอยู่แล้ว
เป็นห่วงเขาขนาดไหนครับเพราะว่าช่วงนี้แบบเหมือนแข่งค่อนข้างที่จะแบบติดกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วง ก็เขาล้าเหมือนกัน เพราะว่ามันติดติดติดกัน แต่ก็จะให้กำลังใจเขา แล้วก็บอกให้เขาแบบดูแลตัวเองดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะถามถึงเรื่องงานแต่งที่เราไปแล้วเราลงแล้วเหมือนแบบเจแอบมาแซวอะไรอย่างงี้ อยากแต่งบ้าง
คือเราขี้เล่นกันอยู่แล้วอ่ะ เขาก็ชอบกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีไหมครับแบบว่าวางแผนหรืออะไรอย่างเงี้ยอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตจริงอยากแต่งแล้ว
ก็คุยกันนะจริงๆไม่บอก
แต่เห็นพี่หนิงแซวด้วย
พี่หนิง
พี่แบบบอกว่าให้รีบมาขอเราอะไรอะไรอย่างงี้
คือแหมแก๊งเพื่อนเมย์ก็กวนกันทุกคนนะคะคือเมย์ก็แกล้งเขาไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็พร้อมจะแกล้งเราจะแซวเราตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม อืม จ
แต่มีคุยกันนี่คือมีคุยเรื่องแต่งเห
ริงๆมี plan ไหมคะ
มีเปรยเปรยเรื่องนี้ไหม
รอครับ
คือเมย์แต่งเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่างเจอยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
ปีหน้ามีลุ้นไหมครับ
โอ้โหปีหน้าอีกแล้วเหรอเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าเขาแบบ เขาคิวเขาแบบฟุตบอลมันต้องเตะตลอดเลยอ่ะคงไม่ว่างหรอกมั้งค่ะ
อืมจริงๆเจเขามีเร่งๆหรืออะไรเงี้ย
อยากมีเปรยเปรยว่าจะแต่งเมื่อไหร่
ไม่อ่ะตอนนี้แม่อยากให้เขาแบบให้เขาโฟกัสที่ฟุตบอลก่อนไอ้เรื่องแต่งงานเรา เมื่อไหร่ก็ได้
จริงๆครอบครัวเจเขามีถามไหม
ก็คุยกันนะ
เขาก็ว่าไงบ้าง
ไม่บอกได้ไหม
อยากได้เราเป็นลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เขาก็มีคุยบอกแค่นี้ละกันมีคุย
อืมเหมือนพ่อแม่เขาปลื้มเรามาก
ก็มันก็ทุกอย่างก็ตอนนี้มันลงตัว happy หมดเลยอ่ะแล้วเราก็เหลือแค่ให้เขาเตะบอลให้ดีที่สุดให้เขาเต็มที่ก่อนตอนนี้มันเป็นช่วงของเขาที่เขากำลังขึ้นนะให้เขาไปให้ไกลที่สุด
ขนาดลงรูปลูกของพี่กระแตก็ยังมาแซวเลยพี่กระแตทำยังไงอะไรอย่างงี้
<laughs> โอ้ยเขาก็บางทีมันเขากับเมย์จริงๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยจะเข้ากันได้เหรอจริงๆนิสัยเหมือนกันเลยอะอะไรที่กักตัวเองได้ก่อนมันจะได้เจ็บน้อยไงดีกว่าคนอื่นมาถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เขาก็จะเล่นเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเพื่อนๆแซวอย่างนี้แล้วแบบแฟนคลับก็เลยลุ้นไปเลยว่าเออมีโอกาสเร็วๆนี้จะได้ฟังข่าวดี
ลุ้นต่อไปค่ะแต่ตอนนี้ลุ้นบอลก่อนนะคะ
อืมอย่าง ไออย่างเจเองเคยมีโอกาสเจอที่บ้านเราหรือยัง
เจอแล้วค่ะเจอครบหมดแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
พ่อห่วงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
คือตอนแรกก็ไม่ว่าที่บ้านก็คงงงกันทั้งสองฝั่งแหละว่ามันก็เหมือนทุกคนที่มองว่า จะรอดไหมอะไรเงี้ย
เออ
แต่พอหลังจากที่ได้เจอได้คุยได้อะไรทุกคนก็สบายใจตอนนี้ทุกคนก็ happy ก็ทุกคนก็ตอนนี้ที่บ้านเราก็กลายเป็นมานั่งดูบอลกันหมดแล้วอะค่ะ
เออแสดงว่าบ้านสองฝั่งเจอกันแล้ว
แต่นี่คือทั้งสองครอบครัวเจอกันเลยเหรอครับหรือว่าเฉพาะเราไปเจอ
อ๋อยังเฉพาะว่าเราไปบ้านเขาเขามาบ้านเราค่ะ
คุณพ่อว่าไงบ้างคะพี่เมย์
พ่อเมย์เป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรแต่ก็ เขาก็คุยกันนะก็มาทานข้าวที่บ้านก็คุยกัน
อืม
ไฟเขียวไหมเป็นแฟนคลับด้วยไหมคะ
เจเขากลัวพ่อเราไหมครับเวลาไปอย่างนี้เขาแบบเขาเกรงเขาอะไรไหม
กลัว พ่อเมย์ดุอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เกรงค่ะเพราะว่าล่าสุดเขามาสาย เขามาช้ามากแล้วพ่อแม่ก็ต้องนั่งรอเขาเพราะว่าทุกคนต้องแบบที่บ้านเราจะเป็นคนที่แบบถ้านัดทานข้าวต้องทานพร้อมกัน
เพราะเรามีฝากฝังอะไรเจไหมคะ
อืม
ไม่นะไม่ก็บ้านเราก็ชิลๆกันทั้งสองบ้านก็เลยสบาย
อืม
แล้วพ่อแม่เจล่ะคะมีฝากฝังอะไรเราไหมคะให้ดูแลหรือว่า
ไม่มีมีแต่คุณพ่อเขาบอกเดี๋ยวเขาดูแลให้
อืมอีกสักกี่ปีดีคะ
โอ้ยอีกกี่ปีเหรอ แล้วแต่เขาค่ะ
แต่
เขายังต้องพิสูจน์
เราคือพร้อมแล้วเหรอคะ
เราพร้อมมานานมากแล้วนะคะ
อันนี้คือบอกเขาหรือเปล่า
พ่อบอกทุกคนค่ะ
แล้วเจยังต้องรอพิสูจน์ตัวเองอะไรกับเมย์อีกไหมคะเหลือเรื่องอะไรที่
ตอนนี้เหรอ คือก่อนนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าเราคบกันแรกๆคนก็มีแบบต่อต้านเพราะว่าก็กลัวว่าเขาจะฟอร์มตกหรืออะไรอย่างงี้เนาะตอนนี้มันเขากำลังฟอร์มดีอ่ะ
อืม อืม อืม
เมย์ก็อยากให้เขาดีขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะฉะนั้นตอนนี้ให้เขาโฟกัสฟุตบอลก่อน
อืม ถ้า
ว่างเมื่อไหร่ก็
ก็มาแต่ง
ค่อยให้แม่มาขอละกัน
ก็แต่งกัน
ถ้าเกิดถามว่าณตอนนี้คือเจคือคนที่ใช่แล้ว
ก็ใช่อะค่ะ
สวยค่ะ
พี่ไม่ขอถามเรื่องที่พี่เจจะไปแข่งไปจะเล่นเจลีกอะไรสักอย่าง
อันนี
ได้คุย้กันบ้างไหม
เจลี
คือมันมีแต่ข่าวอะเราไม่ไปไหนทุกคนก็จะมาถามเมย์เต็มไปหมดเลยคือก็ได้ยินมาว่ามีติดต่อมานะคะแต่ว่ามันยังไม่100%เราก็ยังไม่ทราบจริงๆฉะนั้นต้องรอให้สโมสรที่ดูแลเขาเป็นคนออกมาพูดจะดีกว่า
ถ้าไปจริงเราจะห่วงไหมคะจะอยากให้ไปไหมคะเพราะมันจะต้องห่างกันอะไร
อยู่ไกลกัน
อืม
เมย์ดีใจมากที่เขาจะได้ไปถ้าเขาได้ไปนะคะ
ทำไมอะคะ
จะตามไปด้วยหรือเปล่า
แต่ห่าง
แล้วความห่างล่ะคะ
เออเราไม่กลัว
กันอะไรไม่
ความห่างไม่มีผลเพราะว่าอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว
จะห่าง
แล้วถ้าไปอยู่เมืองนอกเผลอๆน่าจะได้เจอมากกว่าเมืองไทยเพราะว่าไม่มีตัวหารมาแย่งเจอ
หรือต้องมั่นหมายก่อนไปอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
หรือว่าต้องเหมือนมั่นหมายจองก่อนไปไกลกันอะไร
จองเหรอโอ้ยตอนนี้ อะไรก็ได้แล้วค่ะ <laughs> แล้วแต่เขาแล้วกัน
แต่ถ้าไปอยู่ที่นู่นไม่ห่วงเรื่องสาวๆญี่ปุ่นเนาะถ้าเกิดอนาคตต้องไปอยู่จริง
คือก็รู้ว่าสาวญี่ปุ่นน่ารักอะนะคะ
ๆเออ <laughs> แต่เราก็
แต่เมย์ก็คิดว่าเมย์ก็น่ารักเหมือนกัน
มันถึงได้ตายจ้ะ
มีแล้ว
ค่ะ
จะแบบมีเพื่อนเขาติดต่อมาให้พี่เจไปมี
สาวญี่ปุ่นมันก็กลัว
ได้ยินมาว่ามีอ่ะแต่ว่าถ้าถามเมย์ว่าเมย์จะแบบจะกลัวความห่างเลยเมย์ไม่กลัวเลยเมย์จะดีใจมากถ้าเขาได้ไปจริงๆแล้วก็ เมย์อยากเห็นเขาแบบ พัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็อยู่ในเมืองค้าแข้งในเมืองไทยมานานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็มันเป็นความฝันเขาอะค่ะแล้วเมย์เองก็สนับสนุนเต็มที่เลยแล้วถ้าต้องไปจริงๆแล้วเป็นญี่ปุ่นด้วย ก็ถือว่าเมย์ก็ฟินนะเพราะว่าเมย์ชอบแล้วเมย์ก็คงจะไป
อ่า
เดี๋ยวรอให้เขาประกาศออกมาก่อนเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่100%ฉะนั้นเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเกิดไม่ได้เราจะมานั่งอกหักกันนะคะ
อืม อืมโอเคเมย์ขอเข้าเรื่องวุ้นหน่อยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนเรา
เพื่อนเมย์เขาก็เที่ยวไปเรื่อยเลยค่ะตาม IG เราก็เห็นตอนนั้นก็
อืมเออ
เพื่อนเขาเยอะอ่ะเมย์ว่าเขาก็น่าจะเข้มแข็งอ่ะวุ้นเป็นคนที่จัดการกับตัวเองได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
เราได้คุยได้ให้กำลังใจไหมหลังจากที่เขาหย่ากัน
ให้กำลังใจ คือเมย์ไม่ค่อยถามเรื่องนี้เท่าไหร่อ่ะส่วนใหญ่ก็จะนัดทานข้าวหรืออะไรถ้าเขาไม่เล่าก็ไม่ได้ถามอะค่ะ
อืม
ปกติแบบไม่มีอาการเศร้าหรืออะไร
จริงๆดูเขาเศร้าไหมอะไรเงี้ย
โอ้โห ยากแล้ว
เออเห็นเขาเศร้าเขาอะไรไหม
ก็อาจจะมีเหงา
อืม
อาจจะเหงา จะชอบไลน์ถามว่าอยู่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดวันไหนไม่อยู่คอนโดมันจะใกล้เขาเขาก็จะแบบพุ่งมากินข้าวด้วยอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ไม่อยู่บ้านมันก็ไกลกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาอยู่อังกฤษนะคะตอนนี้ค่ะ ไม่ห่วงอ่ะเมย์ว่าเขาก็โตแล้วอ่ะแล้วเขาเก่งอ่ะเมย์ว่าเขาก็มีเพื่อนอยู่ข้างๆเขาด้วยอะค่ะไม่ห่วง
แต่อย่างเราก็รู้จักทั้งสองฝ่ายฮะเรายังไงบ้างฮะกับทางนู้นด้วย
เมย์ก็รู้จักทุกคนน่ะแต่ว่าเพื่อนเมย์ก็คือวุ้นเส้นนะคะ
น่าจะอยู่เคียงข้างเสมอ
ใช่ค่ะ